สวัส
สวัสดีค่ะ คุณสามี
<laughs> สวัสดีคุณพันธุ์
<laughs> พันธุระใช่ไหม
ก็ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมเนาะ
ช่องอะไรนะ
ช่องผัวเมียและเหี่ยใจ
อะไรเนี่ยใจจริงๆ
วันนี้มีอะไรเด็ดๆไหมทุกท่านดูเนาะ
ก็ข้างหลังนะข้างหลังมันเป็นน้ำตกที่ไหนนี่
อ่า
น้ำตกบนอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ ก็น้ำตกที่เขาสร้างขึ้นไม่ใช่น้ำตก
น้ำตกเทียมใกล้บ้านนะท่านเนาะ
ธรรมชาติ <laughs> ใกล้บ้านคาเฟ่
อาจจะเห็นหน้าใหญ่หน่อยเพราะ
เพราะว่าคนหน้าใหญ่
คุณพันธุ์ชอบหน้าใหญ่
หน้าใหญ่
แกจะไม่ยอม หน้าเล็กเด็ดขาด
เสี ยเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอม
<laughs> เสียหน้าไม่ยอม
<laughs> เนาะ
ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่แดดร้อนอบอ้าวมาก แต่เราก็เย็น เพราะข้างหลังเราเป็นน้ำตก
เป็นน้ำตกแล้วเป็นบ้านสวนเนาะ
ได้ยินไหม ได้ยินไหมเสียงน้ำตกบ้านเรา น้ำตกบ้านเราอุ้ยรวยมากเลยนี่ข้างหลังมีน้ำตกค่ะ
อ่า อร่อยมาก
แต่ออกไปนี้แดดร้อนจ้าเลย แต่เราก็มาอยู่ที่นี่ เอาวันนี้มีอะไรมาฝากFC ของเราบ้าง
ครูรัฐมีไหมล่ะพูดออกมาเลย
<laughs> ไม่ก็ไม่มี
อ่า เอาคุณพันธุ์
ถามคุณก่อนถามคุณสาก่อน ถามคุณสาก่อนว่า
ว่า
คุณสาเชื่อเรื่องคำทำนายไหม
คำทำนายเนี่ยมันเป็นศาสตร์มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะ ถ้ามันไม่มีจริงก็คงไม่สืบทอดกันมาก็เชื่อนะครับ
เชื่อใช่ไหม
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
สมมุติว่าเขาทำนายว่า
ไม่มองข้าม
<laughs> สมมุติว่าเขาทำนายว่า อีก100 ปีโลกจะแตกคุณเชื่อไหม
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
<laughs> โอเค อันนี้ คุณพันนี่ไปเห็นคำทำนายมาตั้งแต่30 ปีที่แล้วนะ ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นจริงทุกอย่างนะคะ
อืม
ก็ลองฟังดูเขาบอกว่า วัดจะร้างขุนนางจะพยอง วัดจะร้างขุนนางจะพยอง เงินทองคือพระเจ้า คนเฒ่าจะกำพร้า คนเฒ่าจะกำพร้าหมายถึงอะไร
อ่าคุณ
จอมพาราจะหม่นหมอง พี่น้องจะเป็นศัตรูกัน ครูจะกลัวศิษย์ ผิดจะเป็นถูก ลูกจะล้างผลาญ คนพรานจะอหังกา คนบ้าจะเด่นดัง คนมีตังคือเทพเจ้า เชื่อไหม
อันนี้เชื่อ
เชื่อไหม คนมีตังเทพ
นะ
<laughs> คุณรู้สึกว่าจะเชื่อตอนสุดท้ายเนาะ
เชื่อมากเลย
เชื่อ <laughs> คนมีตังคือเทพเจ้า
ก็ ยุคนี้คือเงินคือพระเจ้านะ ใช่ไหม
ลองคุณไม่มีเงินเดี๋ยวใครเขาจะคบคุณ
ไม่มีเงินเนี่ยมันไม่มีใครคบจริง
อย่างคุณพันนี่ ถ้าคุณไม่มีเงินคุณพันไม่มาเกาะคุณแบบนี้หรอก ไม่มาเกาะไปอย่างนี้หรอก มีแต่ผลักไปเลยผลักไปเลยถ้าไม่มีเงินก็คือเทพเจ้า
ๆเออแหมแหมและหน้าตาอย่างเงี้ยมันหน้าตาคนรวยชัดๆเลยนะ
<laughs> พี่น้องจะเป็นศัตรูกันหมายถึงอะไร
<laughs> พี่น้องจะเป็นศัตรูกันก็เรื่องเงินนี่แหละทุกท่าน
ก็คงพึ่งพากันไม่ได้แบบนี้แหละเนาะ
ใช่เพราะอะไรนะเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคใช้เงินนะทุกท่านเนาะ
คนเป็น
อ่า พี่น้องจะฆ่ากันอาจจะแย่งมรดก
เพราะว่ามัน
อืม
อะไร มันอดอยากปากแห้งนะแต่ก่อนนี้
มันหลกอยากครับท่าน
คุณพันนี่สังเกตคุณสาเลย
ว่า
กลับบ้านสงกรานต์นี่หอบมะม่วงหอบกล้วยมาจากบ้านนอกนี่
อ่า
เอามาบ้านปุ๊บข้างบ้านนี่จะแจกฟรีเลย แต่ทีนี้คุณสาทำอะไร
<laughs> อย่าไปดูถูกเงินเล็กน้อยสิครับ
คุณสาทำอะไรไม่ฝากก็เลยข้างบ้านคุณทำอะไร
เขาเรียกว่าโอเค เข้าใจเดี๋ยวจะอธิบายก่อน
<laughs> คุณทำอะไรบอกมา
นะ เบี้ยน้อยหอยน้อยเราต้องเก็บเราไปขาย <laughs> หวีละ30 บาท40 บาทข้างบ้านไม่ได้กินของฝาก
<laughs> แล้ว อันนี้แหละเขาบอกว่า พี่น้องจะเป็นศัตรูกันขนาดครูจะกลัวศิษย์หมายถึงอะไร
อ่า ผู้จะกลัวศิษย์ทำไมจะไม่กลัวล่ะหลักสูตรมันทำให้กลัวล่ะ
ไม่ใช่
<laughs> หรือเปล่าหรือเปล่า
ครู ก็ไม่ใช่ก็อย่าง คุณพันธ์นี่เป็นครูเนาะ
อ่า
อย่างเช่นสมมุติว่าเห็นเด็กทำไม่ดีนี่แหละยิ่งเด็กตัวโตๆเนี่ยทำไม่ดี
ด่าได้ไหม
เราไม่ได้ด่าเราไปบอกเขาว่าอันแบบนี้มันไม่ดีนะ
อ่า
เด็กมันก็จะแสดงอาการไม่พอใจยิ่งเราไม่ได้สอนมาเราก็แสดงอาการไม่พอใจแล้วครูนี่บอกสอนมากก็ไม่ได้สอนในที่นี้หมายถึงสอนในเรื่องที่มันไม่ถูกต้องนะไม่ใช่สอนในตำราสอนในตำราสอนอยู่แล้วแต่บอกเขาว่าแบบนี้มันไม่ถูกนะลูกอะไรอย่างนี้
อ่า กลัว อ่า อ่า อ่า
กลัวกลัวอะไรกลัวมันจะไป
กลัวเด็กไปขูดรถ
<laughs>
<laughs> ด่าดีนักเดี๋ยวรถครูคนนี้จอดที่ไหนโอ้โหเจอเลย
ทรัพย์สินเราก็มีกลัวเราก็กลัวแบบนั้นบ้างใช่ไหม
ไป ขูดสีเลยซะเลย
ก็เด็กทุกวันนี้ก็นี่คือ ครูจะกลัวศิษย์
อ่า
ก็แบบนี้ละมั้ง
อ่ามั้ง
แล้วเขาบอกว่าผิดจะเป็นถูกแล้วเป็นยังไง
ผิดจะเป็นถูกเหรอ
เพราะอำนาจเงินด้วยนะ
นั่นเงินนะ
ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับเงินทั้งนั้นใช่ไหม
คือผิดจะเป็นถูกเนี่ยจริงๆแล้วมันผิดมันก็คือผิดมันจะเป็นถูกไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาใช้ช่องว่างทางกฎหมายนะ
ข้อความนี้นิดหน่อยๆหาช่องว่างเพื่อจะเอาถูกใส่ตัวเอง
อ่าหาช่องว่าง แต่ในเรื่องธรรมชาติเนี่ยผิดจะเป็นถูกไม่ได้นะครับในเรื่องกรรมเนี่ย
ผิดก็คือผิด
ผิดก็คือผิดนะครับวันใดวันหนึ่งคุณต้องรับกรรมชั่วแน่ๆถ้าคุณทำชั่วนะ
เขาบอกว่าอะไรนะคุณหนีกฎหมายได้แต่กฎแห่งกรรมนี้ไม่พ้นแน่นอน
หนีกฎแห่งกรรมคุณหนีไม่ได้แน่นอน
แต่จะตาม แล้ววัดจะล้างล่ะวัดจะล้างมันเป็นยังไง
วัดจะร้างเนาะวัดจะร้างเนี่ยก็คือ ไม่มีคนเข้าวัด เหตุผลที่คนไม่เข้าวัดก็คือ
คนมัวแต่ทำมาหากิน
คนมัวแต่ทำมาหากินแล้วก็
ไม่มีเวลา
นักบวชหมายถึงพระสงฆ์นะก็จะมีน้อยลงนะครับไม่มี
เพราะว่าไปทำมาหากินนะ
ไปทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงนี่แหละ มันไม่ได้ครับ จะไปตัดโลกหมดเลยก็ไม่มีคนทำงานนะ
ก็ใช่
ทางโลกเนาะ
แล้วคนก็ไม่มีเวลาที่จะไปนั่งฟังพระ
ใช่
ให้พรให้พระเทศน์นะคะคนก็ไม่มีเวลาที่จะไปทำบุญใส่บาตรไปเพลอย่างนี้
อ่า
แล้วเงินทองคือพระเจ้านี่จริงไหม
เงินทองคือพระเจ้าจริงไหม
<laughs>
มันมีส่วนถูกนิดเดียวนะครับเงินไม่สำคัญนะครับแต่วันไหน <laughs> มันไม่มีเงินขึ้นมามันจะสำคัญมาก
ไม่มีเงิน ตายมันจะตายเลยแหละ
นะครับ
เพราะว่าชีวิตเราทุกวันนี้เดินได้ด้วย
เงิน
เงินแล้วคนเฒ่าจะกำพร้าล่ะ
คนเฒ่ากับจากกำพร้านั้นหมายความว่า
คนแก่
คนแก่
พ่อแม่เรานี่แหละเอา
เอายกตัวอย่างพ่อแม่เราเนาะ พ่อแม่เราเนาะสมัยก่อนก็จะเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหม
อืม
ทำไร่ทำนาทำสวนอยู่เป็นครอบครัวใหญ่แต่ทุกวันเนี้ย
อืม อืม
เงินมันมีความสำคัญเนาะ
อืม
เพราะว่าเงินมันต้องใช้ในการดำรงชีวิตในการ พัฒนาตนเองในการส่งลูกเรียนในการหาความรู้ เด็กๆก็จะเข้ามาหาเงินในเมืองนะครับ
อืม
คนแก่ก็เลยกลายเป็นกำพร้าอยู่ที่บ้าน
ไม่มีใครดูแล
ไม่มีใครดูแลนะ
เพราะว่าเขามัวแต่ทำมาหากินข้อสุดท้ายเราอยาก
ใช่
มีอารมณ์นั้นจังเลย
ว่า
คนมีตังค์คือพระเจ้าคุณอยากเป็น
<laughs>
คนที่คุณอยากเป็นพระเจ้าไหมคุณต้องมีตังค์
นะครับ เอาแบบเนี้ยผมก็อยากว่าเอ๊ะ บรรยากาศของการมีตังค์หรือเป็นเศรษฐีมันเป็น
มันเป็นแบบไหน
<laughs> แบบไหนอยากเจอจังเลย
คนมีตังค์อารมณ์ของคนมีตังค์
จะอารมณ์ดี
ไม่อารมณ์ของคนมีตังค์เป็นแบบไหนอารมณ์ที่ เป็นมหาเศรษฐีเป็นอารมณ์ไหนเราอยากรู้อย่างเลยแต่อารมณ์ที่เรามีตังค์นั้นเราก็มีอยู่คือมีตังค์ในระดับของเราไม่ใช่เราไม่มีเลยไม่มีเลยคุณดำเนินชีวิตอยู่ไม่ได้หรอก
อ่า ไม่ได้ไม่ได้
เรามีอารมณ์ของคนมีตังค์แต่เราอยากมีอารมณ์ของคนมีตังค์แล้วเป็นพระเจ้านะเป็นแบบไหน
นะ <laughs> เป็นแบบไหนใช่ไหมอืม
นั่นแหละก็เราอยากมีอารมณ์นั้นเนาะก็ร่วมด้วยช่วยกัน
อ่า ใช่
ช่องอะไรนะผัวเมียผัว
ผัว
เมีย เมียหรือว่าผัวนี่เมีย
เมีย ละละเหี่ยใจเลยเนี่ยนะคุณพันอ่ะ
ผัวเมียแล้วเหี่ยใจอันนี้ผัวนะคะเมียแต่ ในทาง การดำเนินชีวิตอันนี้ ทางเช้าหน้ายอมไหมทางเช้าหน้า
อันนี้ผมยกให้เขาเลยเขาเป็นคนเก่งนะครับ
เก่งอะไรเก่งเรื่อง
เขาเป็น คนเก่งผมต้องเดินตามเขานะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะต้องเดินตามเขาบอกว่าเชื่อเมียนี้รวยเลยรวยโลด
<laughs> นี่นี่นี่ เชื่อเมียแล้วเหตุการณ์บ้านเมืองมันจะสงบ
เพื่อให้บ้านเมืองสงบเพื่อความสงบของครอบครัวคุณต้องเป็นช้างเท้าหลังเดินตามเมียแล้ว
<laughs> นะครับ อ่า
ทุกอย่าง
อ่า
perfect
ผมเคยไปอยู่กับคนจีนนะคนจีนเขาบอกว่า อ่า คุณจะร่ำจะรวยนะครับก็ต้องเชื่อเมียเดินตามเมียผัวเดียวเมียเดียวรวยแน่นอนนะ
โอเคเพราะฉะนั้นเราเข้าลู่ของความรวยแล้วนะ
ใช่
ต่อไปเราจะเป็นคนรวยใช่ไหมโอเคค่ะคลิปหน้า
ใช่ ตอนนี้เราก็รวยอยู่แต่รวยยังไม่พอ
<laughs> ก็คลิปหน้าค่อยเจอกันอีกนะคะ
คลิปหน้าเจอกันอีกนะครับเรามา
ผัวเมียเร่งเหี่ยใจวันนี้คำทำนาย30ปีที่แล้ว
ผัว เมียและเหี่ยใจเรามาคุยกันสนุกสนุกนะคุณรัตน์เนาะ
ช่อง ผัวเมียและเหี่ยใจนะคะ 30ปีที่แล้วคำทำนายนี้ลองไปคิดดูนะคะ
ผัวเมียและเหี่ยใจ ลองไปคิดดูว่าจริงไหมคุณรัตน์อ่านชัดๆอีกรอบสิ
จริงไหม อ่านชัดๆนะคะก็ไม่ได้คิดเองนะเนี่ยไปหาจากตำรับตำรามานะคะ
อ่านชัดๆอีกรอบ
ก็เขาบอกว่าคำทำนาย30ปีที่แล้วตอนนี้เป็นจริงทุกข้อแล้ว วัดจะร้างขุนนางจะพยองเงินทองคือพระเจ้าคนเฒ่าจะ กำพร้าจอมพราจะหม่นหมอง พี่น้องจะเป็นศัตรูครูจะกลัวศิษย์ ผิดจะเป็นถูกลูกจะล้างผลาญ ใช่หรือเปล่านี่ลูกจะล้างผลาญคนพาลจะอหังกาคนบ้าจะเด่นดังคนมีตังคือเทพเจ้าเรา จะเป็นคนมีตังค์โอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้
อย่าลืมกดติดตาม
กำลังใจผัวเมียและเหี่ยใจนะคะ
ละเหี่ยใจใหญ่พวกเราละเหี่ยใจนะครับติดตามแล้วก็แชร์เยอะๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ